บุ๋มชอบ ครอบครัวคุณน้ำหวานมากทุกคนเวลาเขาอยู่กับน้องอ่ะเขา friendly มากแล้วเขาแบบ ดูเหมือนรักน้องมากอ่ะไม่รู้นะอันนี้รู้สึกมีใครรู้สึกเหมือนบุ๋มไหม ดูเขาแบบ ดูเขาเหมือนแบบเอ็นดูน้องเรามากรักปายมากอะไรอย่างเงี้ยยิ่งเวลาลาบุกี้อยู่กับปายเนาะน่ารักมากทุกคนละมุนมากค่ะ คือมาขายของยังไงดูไม่เหมือนขายของเหมือนมาเล่นกันนะ น่ารักอ่ะทุกคน ดูความน่ารักของเขาแล้วแบบ เขาเอ็นดูน้องเรามากนะ เขาเอ็นดูน้องเรามากไม่รู้ส่วนตัวของบุ๋มอ่ะบุ๋มชอบเขาบุ๋มชอบครอบครัวนี้ เขาน่ารักดีเขาแบบ ไม่ใช่แค่ธุรกิจอะทุกคน ไม่ใช่แค่ธุรกิจธุรกิจก็คือธุรกิจนะแต่ว่า ด้วยแบบว่า แน่นอนล่ะเขาจ้างน้องเขาก็อยากได้กำไรอยากได้ เนาะอย่างที่รู้ๆกันทุกคนมันก็ต้องอยากได้แต่มันนอกเหนือไปกว่านั้นน่ะมันยังมีอีกอะไรอย่างเงี้ยมีความรู้สึกแบบมันไม่ใช่แค่แบบ จ้างน้องมาอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนเขา ให้น้องเป็นคนในครอบครัวเลยอ่ะ ไม่รู้มันเห็นถึงความจริงใจอ่ะ มันน่ารักอ่ะทุกคนน่ารักมาก
จะกู้หน้าแบบว่า กู้หน้าใสกู้หน้าใส
กู้หน้าแบบกอบกู้โลกปะเนี่ยฮะ
แบบเร่งด่วน
วันนั้นไลฟ์ใครที่อยากจะกอบเขาเรียกว่านะ
กู้หน้าหมอง
กู้หน้าหมองคล้ำ
กู้หน้าหมองคล้ำกลับคืนมา
ใช่คนเรามันมีผิดพลาดกันบ้าง
เอาว่าไงครับ นี่ มานี่ไหมมานี่ไหม ผอมลงมากเลยนะ ผอมลงมากเลยนะ เอาลูกอ่ะเย็นเย็นเย็น อ่ะแบแบแบ ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาถือถือถือลูกถือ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  เอ้ย
แจกด้วย แจกด้วย
ถือถือถือขอหน่อย
ให้ไหม ให้ไหม
เอา
อ๋อ
อ๋อไม่รับ
เอาเป็นกล่อง
เก่งจังเลยลูกเก่งจังเลย มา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  มาเรียกลูกโอ้ยไอละ เรียกลูกค้าเลยสวัสดีครับคุณลูกค้าทุกท่านไม่ต้องให้ พี่น้ำหวานเป็นคนพากไง สวัสดี
สวัสดีนะครับ
ที่รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนใช้ทุกวัน
ใช่ครับ
ใช่แล้ว
สำหรับ
ใช้ทุกวันหน้าฉ่ำฟู
หน้า
ใช
แน่นอน
ฉ่ำฟูแน่นอนวันนี้
่
เป็น feel ผิวราชนิกุล
ถูกต้อง
เป็น feel นี้
แล้ว
เป็น feel นี้คืออย่างที่บอกไปว่ากันละ
หน้าชนิดกุลคืออะไรครับเนี่ย
ราชนิกุลคือเป็นผิวที่สวยมากๆเป็นผิวลูกคุณหนู
แล้ว
เป็นผิว
ลูก
เป็นผิว
เป็นสิวเป็นสิวฟิวฟิวอะไรฟิว
ผิวลูกคุณหนู
แบบว่า ครีมแบบว่าผิวฉ่ำ
เออ ใช่
ลูก
ลูกคุณ
ลูกคุณ
อยากเป็น feel ลูกคุณใช้ทุกวัน
ลูกคุณรุนนาง
ใช่
ผิวกระจกจะมาเยือนและฉ่ำวาว
ว้า ว
เหมือนแม่ผมใช้ทุกวันค่
แบบ ต้อง
ครับ
ะ
แบบถูกต้องแบบถูกต้อง
ใช้แล้วเห็นผลแบบจริงๆเลยนะครับ
แบบถูกต้อง
ไม่แต่ที่สำคัญเนี่ยนอกจากแม่ใช้ทุกวันเนี่ยพ่อแอบใช้ด้วย
อ๋อ
แอบใช้ด้วย
คุณพ่อก็หน้าใสมาก
พ่อลงมาไลฟ์ด้วยทุกวันไม่ใช่อะไรนะคะเพราะว่าคือตัวน้ำหวานเองประหยัด
อ่า
ไม่ มันโซซิสเขาผลิตมาในจำนวนจำกัดแล้วน้องพลอยก็ขายในราคาที่แบบลดไม่ได้หุ้นส่วนก็ลดไม่ได้
อ่า
ลดไม่ได้
เราก็เลยประหยัดน้องพลอยอยู่ในนั้นแหละดีแล้ว
ไม่เห็นหน้าคุณแม่เลยครับ <laughs>
แม่ก็เลยประหยัดพ่อก็เลยอาศัยการมารีวิว
มารีวิว
เวลาขายแล้วได้ใช้ทุกวัน
โอ้โห
ผิวกระจกเลยมาเยือน
ใช่
หน้าใสมาก
หน้าใสจริงอันนี้รับรองได้เลย
รับรองเลยว่าใช้ซองแรกนี่เห็นผลเลย
หล่อมากเลยค่ะพี่น้ำหวาน
ไม่น้ำหวานต้องบอกว่า
พี่น้ำมันต้องสวยครับนุ่นหล่อคนนู้นครับอ๋อ
อ่า
อันเนี้ยเราเนี่ย
น้ำหวานต้องบอกว่า ลองใช้4 วันติดต่อ กล่องหนึ่งนี่1 กล่อง
อ่
หนึ่ง
ลอง
า
กล่องแบบนี้
ใช้1 กล่องติดต่อค่ะ น่าจะแบบมีผมม้า
จะแบบนี้
สวยมาก
หน้าเด็กมากเลยหมายถึ
หน้าเด็กมาก
งพี่น้ำหวานใช่ไหม นี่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 
เนี่ยพอใช้โซซิปปุ๊บผมม้ามาเลย
ผมมาเลย
บุกี้ยิ้มหน่อย
มัธยม
เอาดับดับดับ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
เอารับหน่อยครับรับหน่อยรับหน่อยอ่ะเอาไม่ให้แล้ว
โอ้ตอนนี้ล้านหนึ่งแล้วค่ะ
เอ๊
เลิศ
อ่ะ
แบบไม่ถูกต้อง
ที่ถูกต้องเอาวันนี้ใครแบบว่าอยากจะหน้าใสละกันเป็นที่ว่ากู้หน้าแบบเร่งด่วนสามารถแบบว่าคอมเมนต์ได้
เออ
S1 S2 S3 S4 นะครับสามารถค่อมเมนต์มาได้เลยนะเดี๋ยวจะมีระบบดูด
ใช
โ
ให้
ใช
นะค่รับ
ชว์หุ้นส่วนหน้ากระจกนะคะโชว์หุ้นส่วนหน้ากระจก
<laughs> ถ้าสมมติ ระบบไม่ดูดนะครับแนะนำให้ทักแชทเพจมาก่อนนะครับผม
ให้ทักแชทมาก่อนนะ
ใช่ หรือนั่งมัน
เฮ้ยไม่มัน
เอาง ง มาเดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวเข้ามา
วันนี้มาเป็นตรีมมาเป็นธีมแบบว่า
แก๊งอะไรนะแก๊งเบปั้นเหรอ
night routine ใส่ชุดนอนน่ารักมาก
ใช่
วันนี้เราจะมาเต้นครับ
แล้วกล้องไปไหน
เอากล้องอยู่นู้น
อ่ะแมทธิว
ไม่ทิวเลยไม่ทิวไม่ทิวเร็ว
ไม่เห็นแมทธิวเลยเอาสวัสดี
จำไม่ได้ วันนี้มันวันรวมญาติกันครับวันนี้มาครับเข้ามา
พร้อมนอนพร้อมนอน
ยกมือขึ้นมาซะหน่อย
เออเออ
ไหนหายไปไหน
กี้มองกล้องลูกกี้มองกล้องเอ้ยตู้ตึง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 
เฮ้ยโจอี้บอย อ๋อไม่ใช่โจอี้บอยเหรอ
เฮ้ยตัวอีบอยใช่
ตุ้มเม้ง
มันต้องไปทิวอยู่ไหนไปทิวเราไปทิวเข้ามาเร็ว
ตอนนี้มีคนพิมพ์ S มาเยอะมากนะ
โอ้ย
มีคนพิมพ์รหัสมาเยอะ
เอ้ยแต่มีคนพิมพ์ SC มาด้วยแต่ยังไม่ได้บอกโปร SC เลย
โอ้ยก่อนการ
บอกเลยนะคะว่าโซซิสอะซื้อไปเถอะใช้แล้ว
ก่อนนะ
อันนี้ใช้ทุกวัน
กระจกแบบพวกเรา
อันนี้ใช้ทุกวันอันนี้ใช้เช้าเย็น
ฉ่ำวาว เช้าเย็นเพราะเมื่อก่อนหน้าพังมากต้องกู้หน้า
อื
ต้องกู้หน้า
ม
ทำงานหนักไปหน่อยค่ะ
อาวินต้าอย่างเงี้ยโอ้ยใช้เลย คือ ก็เปาะเปาะเปาะเดี๋ยวใช้ให้ดูเลย
เดี๋ยวจะให้ดูเลย
เอ้ยอย่าไปหยอง
ใช้ให้ดูเลยค่ะ
เพราะวันนี้เนี่ยไม่ได้ลงอย่างอื่นมาเลย
เออ มาแบบสวยๆเลยนะเนี่ย
ไม่ได้ลงอย่างอื่นมาเลยแค่มี
ตื่
ตื่นมาแล้วเป็นอย่างนี้เลย
บลัชออน
นเช้ามาแล้วเป็นแบบนี้บริ้งบริ้งเลย
ดาราเข้าใจไหมคะ
ทำไมกล้องไม่เห็นเราอ่ะกล้อง
อย่ามาอีกอย่ามาอีก
ทำไมกล้องต้องเยอะ
ยังไม่อีกยังไม่อีก
เดี๋ยวเบียดน้องปลายตกนะคะ
หน้าเด็กไหม
ไม่ตกไม่ตกแต่ตอนนี้แบบข้างหลังแบบไม่มีแสงเท่าไหร่นะข้างหลัง
เอาไปคนละอัน
อ่ะคนละอัน
อ่ะคนอ่านใช้โชว์ใช้โชว์
ตรงนี้
อันนี้คือต้องบอกว่าลงแค่ blush on มาค่ะบอกแล้วว่าคุณใช้โซซิสปุ๊บเนี่ยใช้หมดเลยนะคะหนึ่งซอง
ใช่แล้วทีมเข้มข้นมาก
มันไม่ใช่คำว่าเข้มข้นมันใช้คำว่าเจ้มจน
ครับ
เจมโจนเจมโจน
เอา
พี่อยากได้ไหมอ่ะ
เจมจนเจมจนได้จนเลย
เจมโจน
อุ้ยอ่า
เฮ้ย นี่
โอ้
เดี๋ยวเบอร์ถอยมาอีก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 
ไม่ได้ไม่ได้แล้วหน้าม้าล่ะ
อย่าไปอีกอย่าไปอีกอย่าไปอีกนิดนึง
ช่วยหน้าม้าพี่ด้วยอุตส่าห์ตัดมาใหม่ เพื่อไปอริโอ
วันนี้ไม่มัดผมนะ
ไม่ตีโป่ง
ไม่ตีโป่งเอาอะไรลูกเอาตัวนี้เหรอ
ซูมมาเลยได้ไหมคะซูมมาเลย
ลงมาเลยครับนี่ใช้จริงใช้แบบ
แซ่บแซ่บ
แซมให้ดูเลย
ใช้เจ คือถ้าคุณเป็นเจ้าของแล้วคุณไม่กล้าใช้อ่ะมันไม่ใช่เจ้าของค่ะ
ใช่
อ๋อ ยังไงคะ
ฉ่ำค่ะ
อ๋อฉ่ำค่ะ
ฟูค่ะ
คือนี่ชุดนอนคือเราใช้ก่อนนอน
ฟูหน้าเลยค่ะ
คือใช้ได้ทุกวันแต่ว่าอย่างต่ำคืออาทิตย์ละครั้งค่ะ
ยังไง ยังไง
ใช่
อย่างต่ำที่สุดคืออาทิตย์ละครั้ง แต่สำหรับน้ำหวานนะคะแล้วก็คุณสามีก็คือคุณนาวินต้าคุณนาวินต้าแอบใช้ทุกวัน
เออ
เห็นภรรยาไลฟ์ปุ๊บวิ่งลงมาเลยเพื่อมาจะได้ใช้ฟรี
ขนาดนั้นเลย
เพราะทุกอย่างมีต้นทุน
ถึงว่าเปิดกล่องใหม่ทุกวันเลย
ชอบตัวนี้
เปิดกล่องใหม่ทุกวัน
นั่นน่ะสิ
เอาอะไรลูก
แต่คุณพอคุณก็ใช้ทุกวันนะ
ใช
ใช่ค่ะเพราะไล่ฟ์คุณเนี่ยค่ะ
ของมีน้อยจำนวนจำกัด
แกเยอะเกินไป แอบใช้แอบใช้คราวนี้ไม่ต้องแอบแล้วนะเดี๋ยวหยิบให้เลยพี่นาวิต้าเดี๋ยวหยิบให้ไปเลย
นี่หน้าเงาไหมคะสำหรับคนที่แบบเหนื่อยๆทำงานเยอะๆนะคะตัวนี้ตอบโจทย์เลย
ใช่ครับผม แล้วมันเหมือน reboot ตัวเองไปในตัวด้วยใช่ครับผม
เห็นไหม
เอา แล้วก็ไม่คิดว่าตัวเองมีสายมองสายไหมอะไรเลย
หน้าดำ ไม่เห็นอะไรเลย
เมื่อกี้ลูก
เพราะว่าคือ1ซองเนี่ยนะคะเราคิดปริมาณมาให้แล้วคือ R&D เราคิดมาให้แล้วว่าถ้าจะให้เห็นผลชัดเจนเนี่ยต้องใช้1ซอง1ซองเท่านี้ต่อ1ครั้งอย่าแบ่งใช้เพราะผลจะไม่เห็นชัดเจน
ใช่
แล้วในกล่องเนี้ยค่ะมีอยู่ก็คือ4ซองลองใช้4วันติดต่อดูรับรองว่าซื้อต่อแน่เปลืองเงินแน่แต่เปลืองเงินแล้วผิวสุขภาพดีผิวสวยหน้ากระจกแบบนี้ยังไงก็ต้องยอมค่ะ
ใช่
ยอมค่ะ
วันนี้โปรดีมาก
โปรดีมาก
โอ้ยฉ่ำเลยวันนี้โปร
ฉ่ำมากคนแบบว่ากด
ใช่ใช่แต่โปรนี่แบบลดแบบจุกๆเลยใช่
ใช่
ใช่แล้ว
แบบจึ้งมากจึ้งเหมียวเหมียว
ปกติค่ะปกติคุณแมทธิวนะคะ
แมทธิวค่ะ
คุณแม่
ค่ะ
คือน้องปลายเนี่ยจะเป็นแบบว่าระบบหลังบ้าน
อันนี้ เลอะ
น้องปายจะไม่ยอมน้องปายนี้ชื่อน้องปายเหมือนกันจะไม่ยอมลดต่ำกว่า
น้องปลายค่ะ ปลายนะปลาย
990เลยเพราะอยู่ไม่ได้
ใช่
แต่วันนี้โปรพิเศษเท่าไหร่นะ
วันนี้ราคาจากปกติ 1,290 บาทแต่วันนี้คุ้มสุดคุ้มเลย2กล่องราคาเพียง990 บาทจ้า